อยากมีเพจ Facebook ผู้ติดตาม 5,000 คน หรือมากกว่านั้น พ่อค้าแม่ค้าควรดู สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการสร้างเพจ Facebook ยังไงให้มีผู้ติดตาม 5,000 คนภายใน 1 นาที ไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยครับผม ก่อนที่จะพาทุกคนเข้าไปดูเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยครับผมเอาละครับขั้นตอนแรกครับผม อยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดมาหน้า Facebook ตัวเอง ก่อนอื่นเลยผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าการทำเพจเนี่ยมันทำมาจาก Facebook ส่วนตัวเรา ยิ่ง Facebook ส่วนตัวเรามีเพื่อนเยอะเท่าไหร่ ผู้ติดตามในเพจเราก็จะยิ่งเยอะเท่ากับเพื่อนใน Facebook เราเลย มาเริ่มกันเลยครับผม ดูครับว่าช่อง URL เนี่ย ให้ กดลบอันนี้ไป โอ้ย ผิด ใส่ slash เสร็จแล้วให้พิมพ์ตามผมนะครับผม พิมพ์ตามไปเลย ผมกด enter เสร็จมันจะพาทุกคนเข้ามาสู่หน้านี้ทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นด้วยเพจโปรไฟล์ของคุณเป็นบัญชีใช้ส่วนตัวเพื่อการเชื่อมต่อกับ เมื่อสร้างเพจแล้วคุณจะสามารถใช้เครื่องมือและแชร์กับกลุ่มเป้าหมายได้กว้างขึ้น บอกก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า Facebook ของคุณจะหายไปแล้วมาเปลี่ยนเป็นเพจ Facebook ส่วนตัวคุณยังอยู่ แล้วคุณจะได้เพจ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม เราก็มากดตรงนี้ครับผม เริ่มใช้งาน พอเริ่มใช้งานเสร็จมาถึงหน้านี้แล้วให้ทุกคนเลือกเลยนะครับผม มันจะมีให้เลือกหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่คือรายการที่แนะนำคือ Creator Video นี่คือพวก Cat Game เกี่ยวกับสายสตรีมเมอร์เนี่ย ถ้าอยากผ่านกฎของ Facebook ผ่านกฎ ของเพจ Facebook ไว้สำหรับสตรีมเกมนะครับผม แนะนำเลยฮะ ให้ทำวิธีนี้แป๊บเดียวผ่าน แล้วก็บุคคลสาธารณะ คุณทำเพจแบบไหน คุณเลือกเลยครับผม ตอนนี้ผมก็จะเลือกไป อันนี้ Creator Video แล้วก็บุคคลสาธารณะ เราก็ว่าไป เสร็จแล้วก็กด ถัดไป แล้วก็มันก็จะเด้งมาเลยครับ เพื่อนและผู้ติดตาม เพื่อนและผู้ติดตามมี2ขั้นตอนนะ เพื่อนและผู้ติดตามคือ อ่านนะครับ เพื่อนคนใดที่คุณเลือกไว้จะกดถูกใจเพจของคุณ และจะยังเป็นเพื่อนกับโปรไฟล์ของคุณ ก็คือจะมาเป็นผู้ติดตามของเราในเพจ แล้วก็จะยังเป็นเพื่อนของเราอยู่ใน Facebook นะครับผม อะไรครับ เรากดถัดไปต่อฮะ กดถัดไปเสร็จรูปภาพ ที่คุณลงใน Facebook ส่วนตัว คุณสามารถลบออกมาให้หมด เพราะเราจะทำเป็นเพจ หรือว่าคุณจะเก็บรูปภาพไว้ในเพจด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ครับผม ต่อไปก็ มันจะบอก อันนี้มันจะบอกว่า หมวดหมู่เพจ creator เพื่อนที่ผู้ติดตามคุณทั้งหมดผู้ติดตาม286ผู้ติดตามในเฟซเราก็จะมาเป็นผู้ติดตามในเพจเราด้วยนะครับผมนอกจากเพื่อนเราแล้ว แล้วก็คำขอเป็นเพื่อนของเราทั้งหมดจะมารวมกันอยู่ที่นี่ ไปวิดีโอและภาพเนี่ยโอเคครับพอเราได้อันนี้เราก็สร้างเพจเลย ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับดูเลยนะครับคราวนี้พอเด้งเข้ามาหน้านี้แล้ว เห็นไหมครับจะกลายเป็น เพจ Facebook ไปทันทีเลยแล้วก็ผู้ติดตามจะเด้งอยู่ด้านซ้าย ขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ขึ้นทันทีนะฮะ มันจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ทุกคนคนอื่นเนี่ยจะยังไม่เห็นเพจเราแม้แต่กระทั่งผู้ติดตามก็ยังไม่เห็นนะครับผมจะมีปุ่มเผยแพร่ เพจด้านขวามือมุมบนเราทำอะไรให้มันเรียบร้อยครับ ใส่รูปปกรูปโปรไฟล์เพจให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่เราต้องการอยากจะใส่เข้าไปให้เรียบร้อย เราก็ค่อยกดเผยแพร่นะครับตอนนี้ก็จะมีรายการแก้ไขข้อมูลมีทุกอย่างครับเพราะว่ามันเป็นเพจแล้วตอนนี้เราก็ดูผู้ติดตามเราครับผม ไหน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 ดูผู้ติดตามตรงไหนไหนไหน ถูกใจเพจนี้แล้วมีผู้ติดตาม 1,013 คนแล้วครับตอนนี้เราก็กด enter refresh อีกรอบหนึ่ง เราก็จะมาดูครับผู้ติดตามเราเพิ่มแล้วเป็น 1,400 แล้ว1,400 แล้วก็ reload อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ น่าจะขึ้นมา 1,400 เหมือนเดิมฮะ 1,400 เหมือนเดิม นี่ผู้ติดตามเราก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆครับเด้งขึ้นเรื่อยๆเด้งขึ้นเรื่อยๆ1,700 แล้วครับตอนนี้ เป็นไงฮะไวไหมครับตอนนี้มาต่อ 1,700 อีกแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับผม เราจะมีคลิปแนะนำดีๆมา คลิปหน้าบอกไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นการสร้างกลุ่มในเมื่อเรามีเพจ Facebook แล้วเราก็ต้องมีกลุ่มเป็นของตัวเองด้วยฮะตอนนี้อยู่ที่ 1,700 สมมติมันถึง 5,000 อ่ะถึงจำนวนที่เราต้องการแล้วตอนนี้เราก็ มาเพิ่มปุ่มกันเลย แนะนำให้เป็นเพิ่มปุ่มไหนวะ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 ติดตามครับเนี่ยเพิ่มปุ่มติดตามครับ อันนี้เราเพิ่มปุ่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราอยากโพสต์อยากวิดีโออะไรสร้างไว้เรียบร้อยแล้วกันเราพอทำทุกอย่างเสร็จเราก็มากดนี่เลยครับผมกดเผยแพร่เพจ เผยแพร่เพจแล้วตอนนี้เผยแพร่เพจไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนคนที่สามารถทุกคนที่ใช้ Facebook เนี่ย จะสามารถค้นหาเพจของเราได้นะครับ เรามาดู เสร็จแล้วก็มาดูนี่เพจของคุณอยู่ทางนี้ โอเคครับมันบั๊กครับตอนนี้ มันเป็นเพจเรียบร้อย โอเค ถูกใจ โอเคครับตอนนี้เราได้ เพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามจำนวน 1,700 แต่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับตามจำนวนเพื่อนที่มันแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ นี่เราได้เพจตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อคุณหรือว่าสามารถไปต่อยอดให้คุณสามารถทำธุรกิจหรือว่าทาง สิ่งต่างๆที่คุณ กำลังทำหรือว่าวางแผนที่จะทำไว้หรือว่าทำแล้วมันไม่สำเร็จสักที วิธีนี้มันช่วยคุณได้ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ไปติดตามเพจผมด้วยนะครับผมใน Facebook ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ